สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี ไอ้หนุ่มตีเจอไอ้หนุ่มซามูไรแล้วก็เจอ develon ก็หนุ่มตีเหมือนกันครับ โอ้ ไม่ได้เอารองเท้าบูทมา จัดให้ดูกันใกล้ๆครับ แม่ฝนจะมาไหมเนี่ย รู้สึกว่ามืดตึ๊บเลยพี่น้อง SANY SY สองร้อยสี่ อยู่ข้างๆโกเบโก้ครับ เอส เอ็ม หรือว่ามวยถูกคู่ครับ น้ำหนักพอๆกัน นะครับ ปุงกีก็พอกันครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร พลังม้าพอๆกัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด โอ้ไม่เห็น develon เลย อยู่มุมนู้นครับ นู่นครับ ออกสีส้มๆอยู่นู่นนะพี่น้อง เออ ผมต้อง ขอเวลาสักห้านาทีครับเทวดา เอาพี่ร็อกครับพี่ร็อก อ๋อทักทายครับทักทาย ดูมุมนี้ครับ ก็มีอยู่สี่เสือนะตรงนี้ แหมสองร้อยสี่ก็ไม่ธรรมดาล่ะ ค่าตัวสามล้านเก้าหมื่นไหมน้อง เอา ซีรีส์เจ็ด กับสิงห์ไฮเทคครับ โอ้นี่ดำเสาไฟฟ้าตัวนี้ เฮ้ยเสาอากาศน้องโทษที ดำเสาอากาศนะไม่ใช่เสาไฟฟ้า ก็ ร่วมด้วยช่วยกันครับ เปิดหน้าดินก่อน เปิดสักหนึ่งเม็ดครับนะ develon บายดูซาน ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ สอง อยู่นู่นครับ เนี่ยดูแลรถดีมากครับ สำหรับซานี่คนขับคนนี้ ไม่มีถลอกเลย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ตัวยง ก็เสะรอโอ้ทำไมมันมืดจังนี่ ฝนสิมาแล้วพี่น้องเฮ้ยเปียกแท้ๆแหละ อ๋อ สามเฮดครับ สามเฮดนี่ร้อยเก้าห้านะ ไปแล้ว อ๋อดิวลอนอยู่นู่นครับเบอร์เก้าซะด้วยนะเบอร์เก้านี่ฟาดนะ ดิวลอนร้อยเจ็ดสิบห้าครับ พลังมาหกสูบไดเรก ซานี่นี่สี่สูบครับมิซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ร้อยห้าสิบแปดพลังมา เอส เอ็ม อ่า ร้อยห้าสิบห้าน้อง เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ฮีโน่ครับใช้ฮีโน่นะ ดิวลอนบายดูซานใช้เครื่องดูซานอ่าซานี่ใช้มิซู ฮีอ่าโกเบโก้ใช้ฮีโน่ครับ อ๋อ เดี๋ยวชมกันสักตั้งหน่อย อะไรมนตรีครับพี่หลง โอ้อึดมากครับคันนี้ อึดเหมือนไม่ใช่คน อ่า ชมกันต่อรอบๆเดี๋ยวเดินดูรอบๆไปเนาะ วันนี้ทำคลิปไปประมาณ สามสี่ คลิปครับฝนมาแล้ว อ๋อ อุ้ย ดูบันท้ายซานี่เนี่ย ปัจจุบันก็มี สองพันห้า นะครับ เออ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนหน่อย เก่งเป้าจะขาดพี่น้อง เอา ชาติทรัพย์ขึ้นมาแล้วครับ ดูรถขุดบ้างงานนี้ ตัวเดินขายยาบ้าครับ ปั๊มเคสคาวาซากิเคสามวี หนึ่งหนึ่งสอง สามล้านเก้าหมื่นครับคันนี้ ซื้อเยอะลดได้อีก ผ่อนได้ดาวได้ครับ ส่วน เอส เอ็ม นั้นสี่ล้านมีทอน ดิวลอนเนี่ยสามล้านกลางๆไม่น้อง ท่านใดชื่นชอบก็จัดไป ชอบแบบไหน รักแบบไหนก็จัดไปครับ นี่ประกอบด้วยว่าผลิต จากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ ถือว่าสุดยอด ค่าตัวไม่แรง ช่วงล่างพอกันครับทั้งสามค่ายนี่ สามค่ายสี่เสือที่จริงมีฝั่งนี้นะครับ ใบแท็กแปดสิบเซนโรลเลอร์เจ็ดตัวกาดข้างละตัวแล้วแคเรียสองตัวครับ เอา มิซูบิชิไรมนตรีครับ สายแบกสายแบก สายแบกจากบุรีรัมย์ครับ ไปแล้ว โอ้จอดทาตัวบัดนี้ จอดรอน้องจอดรอ จอดรอสักหน่อย นี่ครับ ซานี่ ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่ครับนะ แม็กซานี่ มีตัวหนึ่งร้อยสี่สิบมาแล้วก็สองศูนย์ห้านะครับ ซึ่งใช้ปั๊มเรกรอด เครื่องยนต์ก็บล็อกเดียวกันครับมิตซูบิชิ แต่ว่าส่วนทรงองค์เอวนั้น โอ้ ทำไมมันมืดจังพี่น้องฝนจะมาหรือเปล่าเนี่ย ดูสิครับจอดมืดเลย อ่ะ เดี๋ยวรอสักนิดครับรอสักนิด มืดครับน้องมืดเดี๋ยวหามุมก่อน อ่าต้องอย่างนี้นะ โอ้โห รถจอดอยู่ประมาณ สี่ร้อยเมตรพี่น้อง ตรงนี้มี เอส เอ็ม อยู่สองคันนะครับ รอรถดำมาพี่น้องรอรถดำมา รวมแล้วก็ หกคันนะตรงนี้ โอ้ เพิ่งแกะมาประมาณแปดร้อยชั่วโมงพี่น้อง สำหรับคันนี้ ยังรอมาก อ่ะชมกันต่อครับ SANY เอส วาย สองร้อยสี่ดูแลโดย Max Sany ปัจจุบัน ค่าตัวสามล้านเก้าหมื่นครับ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกันยาวๆ อี เอ็ม ที่ เจ็ดพัน ชั่วโมงครับนะ หรืออาจจะขอได้เยอะกว่านี้ครับ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สามแสน ครับนะ เอา เจ้า เอส เอ็ม ก็ สี่ล้านมีทอน เออ ขออภัยพี่น้องด้วยเพราะว่ามันมืดครับ มืดนิดนึง ไม่ว่ากันนะ ตัวนี้ไม่มีลายใบปิ้งน่าจะค่าตัวน่าจะเออถ้าเราไม่เอาลายแยกก็ก็ถูกลงอีกนะ เออ ถ้าไม่เอาลายแยกนี่น่าจะโอ้น่าจะสามล้าน หรืออาจจะไม่ถึงนะพี่น้อง ก็ลองไปปรึกษากันดูครับ ไม่มีไปปิ้งนะคันนี้ แสดงว่าค่าตัวไม่แรง ไอ้หนุ่มตีคันนี้ครับ ร้อยสี่สิบซีนี่ก็ สองเจ็ดสี่ครับค่าตัวเขา โอ้พี่ลงไปนู่นแล้วครับ ผมดันบอ ดีเวลอนอยู่ฝั่งโน้น จัดให้ชมกันใกล้ๆครับสนใจสอบถามได้ครับสำหรับ SANY หรือว่ารถขุดทุกค่าย ปรึกษาได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ